พร้อมฟาดปาก Benavidez–ยาร์ด ชั่งผ่านพิกัด พร้อมระเบิดศึกชิงแชมป์โลกในรุ่นไลต์เฮฟวีเวทของ WBC ที่กรุงริยาด ศึกใหญ่ในรุ่นไลต์เฮฟวีเวทกำลังเดือดเดวิด เบนาวิเดซแชมป์โลก WBC และแอนโธนี ยาร์ดผู้ท้าชิงชาวอังกฤษต่างขึ้นชั่งน้ำหนักผ่านพิกัด 175 ปอนด์เรียบร้อย ก่อนขึ้นสังเวียนในค่ำคืนวันเสาร์นี้ ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียสำหรับเบนาวิเดซเขาชั่งได้ 174.3 ปอนด์ ส่วนยาร์ดชั่งได้ 173.9 ปอนด์ ถือว่าทั้งคู่ดูฟิตและพร้อมเต็มร้อย ไฟต์นี้ถือเป็นการชกในพิกัดรุ่นไลต์เฮฟวีเวทครั้งที่ 3 ของทางเดวิด เบนาวิเดซ อดีตแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทที่เขากำลังไล่ล่าความยิ่งใหญ่ในรุ่นใหม่ หลังโชว์ฟอร์มดุปราบทั้งโอเล็กซานเดอร์กอสติกและทางเดวิดโมเรลมาแล้ว ขณะที่ยาร์ดกำลังล่าฝันแชมป์โลกครั้งที่ 3 หลังจากเขาพลาดโอกาสจากการเจอกับทางเซอร์เกย์โควาเลฟเมื่อปี 2019 และอาเธอร์เบเทอร์บิเยฟในปี 2023 ไฟต์นี้ถูกวางเป็นคู่เอกอย่างเป็นทางการของรายการนี้ และอาจแน่นด้วยคู่มวยระดับแม่เหล็กหลายคู่ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่แฟนมวยทั่วโลกจับตาอย่างใกล้ชิดนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ